สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง C-Reporters กับวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะ พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่สำหรับเด็กไทยอาจจะมีทางเลือกด้านการศึกษาทั้งการเรียนในระบบและนอกระบบนะคะ แต่สำหรับลูกหลานแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน พวกเขามีทางเลือกด้านการศึกษาไม่มากนักค่ะ วันนี้คุณภาวิณีชัยภาคหนึ่งในผู้เข้าร่วมอบรม BACKPACK JOURNALIS จึงลงพื้นที่ไปสำรวจแคมป์แรงงานก่อสร้าง ซึ่งจัดสรรและออกแบบพื้นที่ส่วนหนึ่งให้เป็นห้องเรียนขนาดเล็กค่ะ
ตอนนี้แพทกำลังเข้าไปในศูนย์เด็กก่อสร้างนะคะ ที่เป็นโรงเรียนตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งมีพี่ที่ทำงานก่อสร้างอยู่ในบริเวณนี้เนี่ยช่วยพามานะคะ พี่ชื่ออะไรนะคะ พี่ทำงานอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
บ่อยครั้งที่ฉันเห็นเด็กน้อยวิ่งเล่นอยู่ตามแคมป์ในไซต์งานก่อสร้าง ริมทางเท้าที่ผ่านทาง ตามความเติบโตของเมือง ทำให้ฉันเกิดคำถาม จนกลายเป็นที่มาของการเดินทาง มายังศูนย์เด็กก่อสร้างของบริษัท TTS Engineering ที่อยู่แถววัดเสมียนนารีในวันนี้
อันนี้จะย้ายกันแล้วเหรอคะนี่ อ๋อ ย้ายไปไหนกันนะคะ ไปบางแค
มีข้อมูลจากงานวิจัยของสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขระบุว่า เด็กในกลุ่มของแรงงานเพื่อนบ้านที่เกิดและเติบโตในกรุงเทพปริมณฑลมีอยู่เกือบ 100,000 คนเลยทีเดียว
ก็จะอยู่ในตามแบบซอกๆค่ะ ตามสะพานบ้างแบบเนี้ยค่ะ ตามสะพานตามพวกแบบที่มันไม่มีใครเห็นนะหนูก็คิดว่ามันเสี่ยงก็คือแบบถ้าไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยอะค่ะ อาจจะแบบเด็กๆที่วิ่งออกไปหรืออยู่ข้างนอกค่ะ อาจจะโดนรถตู้จับไปได้อะค่ะ บางแบบโตๆหน่อยก็เราจะโดนแบบข่มขืนแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะอันตรายมากเลย
ครูแมะ ครูรักยิ้ม ครูเอก ครูไพโรจน์ และครูปุ่น คือครูโรงเรียนตู้คอนเทนเนอร์ มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กที่ฉันได้รู้จัก เพราะพวกเธอและเขาเข้าไปจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กน้อยที่ศูนย์เด็กก่อสร้างดั่งญาติมิตร เห็นได้จากการสอน กิน นอน อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์กับเด็กในแคมป์คนงาน เพราะรู้ว่าไม่ง่ายนักที่การศึกษาจะเข้าไปถึงลูกหลานแรงงานเพื่อนบ้าน อย่างเชียร์และเพื่อนๆอีกกว่า 40 ชีวิต
แล้วถ้าพี่ต้องไปทำงานล่ะคะน้องอยู่กับใคร
อืม หนูก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนที่ทำงานที่นี้เป็นคนความสะอาดที่นี้
อ๋อทำความสะอาดอยู่ในนี้เลย
ทำงานด้วยแล้วก็ดูลูกด้วย มาอยู่กับครูแล้วก็ต้องเรียน ไม่ต้องแบบพูดแบบ เหมือนโง่กับเองนะเองนะพูด อ่านอักษรเขมรก็ไม่ได้อักษรไทยก็ไม่ได้เขียนก็ยังไม่ได้ ก็เลี้ยงแต่ควายเนาะ <laughs> ตั้งเล็กเลย <laughs> ไม่ก็อยากจนพอก็ตายดังไว้ประมาณ5-6 ปีเนาะ ไม่มีพอตั้งแต่เล็กๆก็อยากให้ลูกเรียนรู้ ให้มันเรียนสูงไปเลย เหนื่อยแค่ไหนลำบากแค่ไหนก็ยอมแค่นี้เนี่ย
สำหรับฉันการเปิดห้องเรียนในศูนย์เด็กก่อสร้างแห่งนี้
หมดใจแล้ว
ถือเป็นการสร้างโอกาสและทางเลือกอีกรูปแบบหนึ่ง ให้กับเด็กที่ดูเหมือนอยู่ใกล้ และเป็นส่วนหนึ่งในผู้สร้างความเจริญเติบโตของเมือง แต่กลับห่างไกลจากการอ่านออกเขียนได้ ในภาษาเดียวกัน
เด็กๆ หลายคนที่นี่อาจมีโอกาสได้เรียนต่อค่ะ แต่อีกหลายคนอาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการทำงานอย่างที่เลือกไม่ได้ แต่ความรู้ที่พวกเขาได้รับจากห้องเรียนเล็ก ๆ แห่งนี้ ก็น่าจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจ และสร้างชีวิตที่ดีกว่า คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวคุณผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 094-976-1285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ